สวัสดีเพื่อนๆและ FC ตอนบ่ายๆนะพี่น้องเนาะ แอดจะมาบอกเรื่องหวยนะคะ หวยลาว ตำลาววันนี้นะพี่น้องนะ ตำลาวมื้อนี้นะคะ ก่อนจะฟังแอดเว้ากะ พิมพ์คำว่ารับโชคให้แอดนะคะ พิมพ์คำว่ารับโชคนะคะ ใครอยากรับโชคกับแอดบ้างก็ต้องพิมพ์คำว่ารับโชคนะคะมื้อนี้นะคะ แอดมีมาให้แค่ลงให้โค้งสุดท้ายนะคะ ตอนบ่ายนี้มีอยู่สามหางแค่นั้นนะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้อง พิมพ์คำว่ารับโชคนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าพิมพ์แล้วเฮาก็มาฟังกันเลยนะคะ พิมพ์หรือยังคะ FC ที่น่ารักพิมพ์หรือยังคะ พิมพ์คำว่ารับโชคหรือยังนะคะ ถ้าพิมพ์แล้วก็มาฟังกันเลย มื้อนี้แอดคิดว่าการันตีเลยมื้อนี้ คือวิ่ง 7 เน้นๆนะพี่น้อง งวดวันที่ 13 วันศุกร์มื้อนี้ลาวพัฒนา มื้อนี้วิ่ง 7 เน้นๆนะคะ วิ่ง 7 เน้นๆพี่น้อง ชอบ 7 หยังก็จัดใส่ แต่ว่าแอดคิดว่า 7 จะอยู่หลักหน่วยนะคะ 7 จะอยู่หลักหน่วยเนาะ คิดว่า 7 จะอยู่หลักหน่วยเด้พี่น้อง เพื่อนๆว่าคิดว่า 7 หยังอยู่หลักหน่วยนะ มักนำแอดบ่ เลขวิ่ง 7 เน้นๆนะคะ แล้วก็มีอีกตัวก็มี 2 นะคะ มี 2 นะคะพี่น้อง มี 2 แล้วก็มี 9 นะคะ รอง จัดไปเลยเน้นๆ แอดชอบนะคะ มักที่สุดเน้นๆคือ 27 นะคะ ลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ฝากพิมพ์คำว่ารับโชคด้วยนะคะ แอดมักที่สุดคือแอดเจาะมาแล้วคือ 27 นะคะ รอง 64 เนาะพี่น้อง รอง 64 แล้วก็ 06 รอง 64 แล้วก็ 06 กันไว้ 28 นะคะ โตกันเด้อค่ะ 28 พี่น้อง เพราะว่าแอดวิ่ง 7 กับวิ่ง 2 เนาะ 27 เน้นๆนะคะ รอง 64 06 โตกัน 28 ถ้าชอบก็กดพิมพ์คำว่ารับโชค ขอให้โชคดีค่ะเพื่อนๆ ขอให้โชคดีเย็นนี้วันศุกร์ค่ะ